ยายยายยายหูบอกว่าบักลาหิวข้าวตั้งแต่ตีสองพุ่นแล้วนะ
ป๊าดคักแน่แท้กิน
อยากตื่นมาแม่ยังแม่แม่นอนหลับล่ะ แม่แม่ยังหลับอยู่เลยแม่ยังไม่ตื่น อันนี้กับข้าวแบบบ้านๆนะครับทุกคน อันนี้แกงไข่ผำอันนี้แกงบนหวานครับ นี่ครับ สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้มาเจอกันแต่เช้าๆเลยครับ ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะครับสิมาเฮ็ดกับข้าวไปสู่ตากินอีกแล้วนะครับ มื้อนี้บักลาสิเฮ็ดเมนู แกงไข่ผำใส่หมูสามชั้นครับ นี่ครับเตรียมของเรียบร้อยไว้แล้วครับ วันนี้ก็สิมาเริ่มแกงกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็ใส่หมูกันเลยนะครับ อันนี้เครื่องครับตะไคร้พริกหอมครับเอาใส่ลงไปเลยครับ ตำหยาบๆนะครับไม่ได้ตำละเอียดครับ วันนี้เรากับคนเครื่องกับหมูครับให้เข้ากัน เป่าไฟจะเข้ากันครับ
ลูกไป
ดูครับ ใส่ผงชูรสใส่ปลาร้าครับ วิธีเชฟครับ
อิหยังนะ
เชฟเทล
โอ้เชฟเทียว <laughs> โอ้โฮเป็นตาแซ่บแต่เชฟเทียวนี่
เสียบก็เสียบเดี๋ยวมาลองมึงกันครับว่าสิเสียบท่านไหนครับ เชฟเทลมันต้องเสียบอยู่หรอก
หือ
เชฟเทลมันต้องเสียบอยู่
เหรอ
เอาบอกไข่ผำเทลงเลยครับ <coughs> ไข่ก็หน่อยแก คนไทยเขาเอิ่นไข่น้ำนะครับ แต่คนอีสานเขาเอิ่นไข่ผำครับ ใส่หอมกับผักกระเนียงเลยครับ สีสันเขียวกับจีดีมากครับ ซิมมึงครับรสชาติโอเคนะครับ อืม แซ่บครับ เดี๋ยวเฮาสิจักแล้วก็สิไปบ้านยายกันครับ เตรียมเรียบร้อยแล้วครับไปครับเดินทางไปบ้านตากันครับ พากันตื่นไปเนาะคือสีเงียบๆเนาะ ตากินตายายกินข้าวยังบอกว่าให้เจ้าเขามาให้กินเนี่ย ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกตืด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  มัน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  แกแกแก สิกินบ่เขานั่นน่ะมึงสิมึงจะโทษทัด มึงได้มึงดีเนาะโทษทัดนี่ ไปเอาจานมาไป สิกินบ่กินข้าวมัน ไข่ผา เคยกินบ่แกงไข่ผำ
เคยกินจากเที่ยเลย
โคตรแซ่บบอกไปเลย
โคตรแซ่บ
แค่ลองกินปุ๊บนี่รับรองว่าสิสีแซ่บปุ๊บเลย มาคุ้มตากับยายกินข้าวครับหิวข้าวแห้งครับหิวข้าวตั้งแต่ตีสองคุณละครับ
หิวตีสองคือบ่ลุกกิน
มันมันมีกับข้าวเนาะ
<laughs>
ยายยายยายหูบอกว่าปากกาหิวข้าวตั้งแต่ตีสองคุณแล้วนะ
คักแน่
อยากตื่นมาแม่ยังแม่แม่นอนหลับล่ะ แม่แม่ยังหลับอยู่เลยแม่ยังไม่ตื่น
เออ
หนึ่งสองสองสอง ตาพี่ เอาตาซิมังกร
อืม
ตาเคยกินปะ เอาใครเป็นคนมากินของก็บอกลากันครับ พี่เห็นนี่ประมงกล่องเลยเนาะ
<laughs>
นะ
ดีขึ้นยังนี่นี่ ดีขึ้นยังนี่เศร้ามาร้านให้ ร้านให้กับเขามาให้กิน
ดีเนาะ
ดี
อืม
เสาร์วันเสาร์
ยายได้ว่ายายไม่เคยกิน
บ่เคยกินหยังแต่กินแซ่บอยู่ แซ่บดี
<laughs>
แซ่บแต่ว่าเป็ดติด
บ่เผ็ด
มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วแหละร้านเฮ็ดมาให้กินปานนี้ มันตั้งชื่อว่าเชฟเทล
อิหยังนะ
มันตั้งชื่อว่าเชฟเทล
เชฟเทล <laughs>
เขาเอิ่นว่าฝีมือเชฟเทลนะเนี่ย
อิหยัง เว้าแล้วก็หัวเอง
มื้อนี้ก็มาแค่นี้ละครับให้กับเขามาให้ตายายกินแค่นี้ละครับ สวัสดีพวกเราก็ขอจบคลิปแค่นี้ละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งโอเคโอเคตั้งนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ
ฟ้าวไปไล่ควายติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยสวัสดีจุ๊บจุ๊บ
พี่ตาสวัสดีจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีจุ๊บจุ๊บ
ตักกินในหมูนี่บ่เฮ็ดตอนใหญ่เลยนี่
ไปจับละ